วันนี้เสนอตอน ยีราฟ นักสำรวจผู้สูงส่งแห่งสะวันนา ยีราฟคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูงที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของทุ่งหญ้าสะวันนาอันกว้างใหญ่ในแอฟริกา ด้วยลำคอที่ยาวสง่างามและลวดลายขนที่เป็นเอกลักษณ์ ยีราฟไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่ดูน่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของมันอีกด้วย ลักษณะทางกายภาพของยีราฟนั้นโดดเด่น พวกมันสามารถสูงได้ถึง สี่จุดห้า ถึง หก เมตร โดยความยาวคอซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวนั้นไม่ได้เกิดจากกระดูกจำนวนมากมาต่อกัน แต่เกิดจากกระดูกสันหลังส่วนคอเพียง เจ็ด ชิ้นเท่านั้น ซึ่งที่จริงแล้วเป็นจำนวนที่เท่ากับกระดูกคอในมนุษย์ แต่กระดูกของยีราฟแต่ละชิ้นจะมีความยาวมากกว่า กระดูกคอเหล่านี้ทำให้ยีราฟสามารถเอื้อมกินใบไม้ที่อยู่สูงได้ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลัก เช่น ใบอะคาเซีย นอกจากนี้ลิ้นของยีราฟซึ่งมีความยาวมากกว่า สี่สิบห้า เซนติเมตร ยังช่วยจับใบไม้อย่างชำนาญ และลิ้นที่มีสีม่วงเข้มก็ช่วยป้องกันการไหม้จากแสงแดดระหว่างกินอาหาร พฤติกรรมและบทบาทในระบบนิเวศของยีราฟนั้น เป็นสัตว์ที่ชอบเข้าสังคม พวกมันมักอยู่รวมตัวกันเป็นฝูงเล็กๆ หรือที่เรียกว่า ทาวเวอร์ เพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่า เช่น สิงโตและไฮยีน่า ยีราฟใช้ประโยชน์จากความสูงของมันในการสอดส่องอันตราย และเตือนภัยให้สัตว์อื่นในพื้นที่ นอกจากนี้ ยีราฟยังมีบทบาทสำคัญในการกระจายเม็ดพันธุ์ พันธุ์ต้นไม้ ผ่านมูลของมันอีกด้วย ซึ่งช่วยให้ทุ่งหญ้าและป่าโปร่งยังคงความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตของยีราฟนั้นค่อนข้างท้าทาย แม้ยีราฟจะมีรูปลักษณ์ที่ดูสง่างาม แต่ชีวิตของมันก็เต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่การปกป้องลูกน้อยจากผู้ล่า ไปจนถึงการรับมือการสูญเสียที่อยู่อาศัยจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และรวมไปถึงการบุกรุกพื้นที่ของมนุษย์ในปัจจุบัน ยีราฟบางสายพันธุ์ถูกจัดให้อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ และการอนุรักษ์ยีราฟจึงกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกถกเถียงในสังคม ความมหัศจรรย์ของยีราฟนั้น หากเราได้เฝ้ามองยีราฟยืนกินใบไม้ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่กำลังตกดินในทุ่งสะวันนา คงเป็นภาพที่แสดงถึงความงดงามของธรรมชาติอย่างแท้จริง ยีราฟไม่เพียงแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนถึงการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม แต่ยังสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในระบบนิเวศ ยีราฟจึงไม่ใช่เพียงสัตว์ที่สูงที่สุดในโลก แต่เป็นนักสำรวจแห่งสะวันนาและเป็นตัวแทนของความหลากหลายทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติที่ควรค่าแก่การปกป้องเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ